เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นายกฤษกรศิลารักษ์ หรือป้ายที่ปรึกษาสมัชชาคนจน นำสมาชิกเข้าขอโทษและให้กำลังใจนายวิรุจวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หลังได้ออกมากล่าวว่าเขื่อนปากมูลสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ปี 2565 และ 2562 โดยนายวิรุจวิชัยบุญเปลี่ยนมติเปิดเขื่อนปากมูลเป็นปิดเขื่อนปากมูลทำให้เปิดเขื่อนล่าช้าส่งผลให้น้ำท่วมเมืองอุบลราชธานี โดยนายกฤษกรได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กผ่านสื่อถึงปัญหาน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีว่าเกิดจากการเปิดเขื่อนปากมูลล่าช้าจากที่ควรจะเปิดตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม 2565 ซึ่งเขื่อนต่างๆในแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลอาทิเขื่อนลาสีสไลเขื่อนหัวนาเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำมูลแต่คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลกลับกำหนดให้เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลในวันที่ 11 กันยายน 2565 ซึ่งล่าช้า สมัชชาคนจนได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะประธานกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลขอให้เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลก่อนน้ำจะท่วมในวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ซึ่งคณะกรรมการได้ประชุมและมีมติเริ่มเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลในวันที่ 12 มิถุนายนแขวนบานประตูทั้ง 8 บานในวันที่ 21 มิถุนายนแต่ในวันที่ 20 มิถุนายน นายวิรุจวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เรียกประชุมกรรมการและขอให้ปิดเขื่อนปากมูลเปลี่ยนมติที่ประชุมในวันที่ 12 มิถุนายนและไม่มีการรายงานให้สาธารณชนทราบทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะการเปิดเขื่อนล่าช้า จากข้อความดังกล่าวนายกฤษกรที่ปรึกษาสมัชชาคนจนว่าเป็นการเข้าใจผิดพร้อมขอโทษและให้กำลังใจแก่นายวิรุจวิชัยบุญโดยนายกฤษกรพร้อมด้วยสมาชิกสมัชชาคนจนกว่า 100 คนได้ถือป้ายข้อความให้กำลังใจนายวิรุจวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินขบวนไปรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีก่อนที่นายวิรุจวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงมารับดอกกุหลาบและคำขอโทษจากนายกฤษกรศิลารักษ์และกลุ่มสมัชชาคนจน
<coughs> ที่ผ่านมานี่การทำงานระหว่างภาคประชาชนกับทางจังหวัดนี่ เสมือนหนึ่งว่ามันมีช่องว่างนิดหนึ่งในเรื่องของการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกัน <coughs> นะครับแต่หลังจากที่มีการพูดคุยปรึกษาหรือกันแล้วรวมทั้งมีการประชุมทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการก็ทำให้ความเข้าใจที่ เป็นไปตามข้อเท็จจริงมันมีมากขึ้นการมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้กำลังใจท่านรองวิรุธในการเดินหน้าทำงานในสิ่งที่ท่านทำมาซึ่งทำดีอยู่แล้วให้เดินหน้ามั่นใจในสิ่งที่ท่านทำว่าท่านทำถูกแล้วให้เดินหน้าต่อไปครับผมเพื่อให้กำลังใจคนทำงานครับท่าน
คือตอนนี้คือเดิมอาจจะมีช่องว่าง แต่ตอนนี้ช่องว่างนั้นได้หายไปนะฮะเพราะว่าท่านผู้ว่าจังหวัดตลอดจนคณะทำงานที่เป็นภาครัฐเนี่ย เล็งเห็นความสำคัญของภาคเอกชน และเล็งเห็นความสำคัญของทุกๆ ภาคส่วนนั่นแหละ การสื่อสารต่อไปต้องมีการสื่อสารที่มันถึงตัวนะฮะ แต่ก่อนนี้อาจจะเป็นการส่งหนังสือ ต่อไปเนี่ยอาจจะมีช่องทางทางแอปพลิเคชัน หรือทางสื่อสารมวลชนจะต้องช่วยกันในการที่จะ ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์แนวทางแก้ไขของทางภาครัฐ ซึ่งเราพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆ คนฮะ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านชวนเทียนตรงท่านมาใหม่ ท่านก็เริ่มที่จะเข้ามาทำงานเต็มที่นะฮะท่านออกทำงานทุกวันนะฮะแล้วก็ได้ฝากให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนนะฮะฝากหัวหน้าส่วนการทุกคนเนี่ยช่วยกันทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อจังหวัดอุบลราชธานีครับ